เคเดี๋ยวมาฝึกหน้าท้องกันนะครับเซตสุดท้ายเอามือจับเบาะไว้ ล็อกตัวขึ้น นะครับถูกต้องนะ ยกขาขึ้นมาค้างไว้ สูงสูงเกร็งหน้าท้องไว้ขอหกสิบวิ อ่านิ่งๆเลยลองดู นะครับตอนแรกเล่นอีกท่าหนึ่งนะครับดึงเข่าเข้ามาแล้วก็โดนท้องแต่ว่าใช้หลังล่างช่วยเยอะไปหน่อยนะครับปวดหลังเพราะฉะนั้นเปลี่ยนท่าเล่นเป็นท่านี้ นะครับเล่นบนเบาะเบนซ์ธรรมดาแต่ว่าเราปรับเบาะให้สูงขึ้นเพราะคุณแม่เอาหัวต่ำแล้วมึนหัว ก็เลยขึ้นมานิดนึงไม่ยากมากจนเกินไปนะครับแล้วตำแหน่งตำแหน่งของขาต้องขนานสะโพก พอต่ำแบบนี้มันก็จะหนักต้องขึ้นมานิดนึงอึ๊บ อ่ากรณีถ้าขาตรงไม่ได้ให้งอขานิดนึงงอขางอขาอีก งออีกอ่างอจะง่ายงอเงี้ยไงไหมงอเงี้ย ใช่ดึงเข่าไปอีก อย่างนี้ค้างไว้นะ อันนี้จะง่ายขึ้นเห็นไหมฮะ ทำให้นานให้ถึงหนึ่งนาทีไป ยี่สิบวิสุดท้าย ไม่ไหวคุณแม่ให้ดึงเข่าไปข้างหน้าเยอะๆเชื่อมาร์ทหน้าเห็นไหมห้ามเอาขาวาง เอาลองดู ขาจะถึงพื้นแล้วยกขาขึ้นนิดนึงห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับ ถ้าเราเอาขาตรงมันก็จะยากใช่ไหมพอเราหมดแรงเราก็เริ่มลักไก่งอขาเรื่อยๆแต่ยังไม่ต้องแตะ มันก็จะใช้พวกท้องพวกหลังล่างมันจะช่วยกันเสมอ ท้องกับหลังล่างเพราะฉะนั้นถ้าเล่นท้องแล้วปวดหลังล่างไม่ใช่ปวดแบบแป๊บๆนะครับปวดเมื่อยๆแสดงว่าจะทำให้แข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อตรงกันข้าม ไหวไหมฮะอันนี้คือท่าหนึ่งที่ต้องฝึกนะครับเป็นอีกหนึ่งท่าที่ดีเหมือนกับท่าแพลงค์เลยแต่ถ้าแพลงค์เมื่อยแขนเยอะวันนี้แขนคุณแม่พักก่อน เป็นไงฮะนี่เล่นสี่เซตนะเนี่ย นะครับเอาลุกขึ้นครับ ขอมือหน่อยเอ๊บ ค่อยๆขึ้นมาอือหือ นะครับกินน้ำนิดนึงครับ นะครับก้มๆเงยๆนิดนึงไม่ต้องรีบครับอ่าผมปรับเบาะให้ยกก้นนิดนึง อ่านั่งลงได้ดูเมื่อกี้หน่อยท่าต่อไปดึงเข่าขึ้นมา หายใจออกลงหายใจเข้าหนึ่งน่าไม่เอาเอาขาแตะเบาะครับ ขึ้นไปหนึ่ง เพราะว่าท้องไม่แข็งแรง คุณแม่ไม่สามารถยกเข่าอ่ะถึงหน้าอกได้ ท้องเพราะเวลาเวลาตัวงอท้องจะเกร็งตอนนี้ท้องไม่ค่อยทำงานต้องฝึกก่อนเท่าที่ได้ก่อนเอาสิบครั้ง หนึ่ง สองเห็นไหมเท่าที่ได้ก่อนสามเพราะว่าเวลางงอมันจะเกร็งไงสี่ตอนนี้เราติดไง ห้าถ้าถามว่าพุงใหญ่ไหมไม่ใช่เพราะมีคนใหญ่กว่านี้ทำได้ หกเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเจ็ด มาแปดเห็นไหมครับนี่ง่ายไหมเก้า สิบนะครับเพิ่มความยากนะเอาเท้าแตะเบาะเหมือนเดิมนะฮะแต่เวลาเตะขึ้นให้ขาตรงเริ่ม หนึ่งวางลงดี สองค่อยๆไปครับช้าๆหายใจเข้าขึ้นออกสามช้าๆเห็นไหมมันก็จะเริ่มโดนขึ้นแล้ว สี่เห็นไหมหนักไหมละมีอาการ ห้า ไหวไหมครับพอก่อนไหม เห็นไหมฮะ คราวนี้โดนท้องหรือยัง อ่าผมว่าคานมันยาวขึ้น เริ่มง่ายๆก่อนทีละ step เอาอีกห้าครั้งไป หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมช่วยเอ๊บสองเห็นไหมเตะเห็นไหมแล้วก็ก็เกร็งท้องขึ้นมานิดนึงเงี้ยเอ๊บแล้วก็ลงไปงอเหมือนเดิมเห็นไหม สาม ฝืนๆนิดนึงอย่าเล่นเร็วครับมาวางดีๆวางดีๆวางดีๆอ่ะเอ๊บสี่ ห้า นะครับ โอเคพอหายใจ เห็นไหมครับอันนี้คือขาตรงครึ่งหนึ่งตอนเอาขาลงก็ขางอเห็นไหมอย่างละครึ่ง ถ้าต่อไปเราฝึกขาตรงทั้งลงทั้งงอมันก็จะยากขึ้นมันก็จะโดนขึ้น ตอนนี้ไม่ได้ได้แค่ไหนแค่นั้นค่อยๆไปไม่ต้องไปซีเรียส วันนี้ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้ทำไม่ได้ เห็นไหมครับอ่ะรอบแรกบอกไม่โดนรอบที่สองโดนไหมฮะ โดนแล้วคิดว่าได้กี่ครั้ง ไม่รู้เมื่อกี้สิบครั้งเมื่อยไหม ไม่เมื่อยแสดงว่าสิบครั้งได้สิฮะ ชัวร์ใช่ไหมฮะเอามือจับไว้นะครับล็อกตัวนิ่งๆนะคะ เล่นให้ม้าดูสิบครั้งไป หนึ่งช้าๆสอง มา สามครับสู้ๆมา สี่น่าจะรอดนะครับเอ๊บห้า หกนะครับถามว่าไหวไหมบอกไหวตลอด เจ็ดคนเมื่อกี้ก็บอกได้อยู่ แปด เก้านี่ไหวใช่ไหมครับเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเป็นไงฮะสั่นเลยฮะ เป็นไงครับถือว่ายากไหมฮะ ไม่ยากแต่ก็สั่นนะฮะ โดนขาหรือโดนท้องอ่ะอันนี้โดนอันไหนโดนหลังล่างโดนท้องหรือโดนขารู้สึกยังไง อ่าโดนท้องด้วยโดนขาด้วยถูกต้องนะฮะก็มันกล้ามเนื้อใกล้กันมันก็จะทำงานร่วมกันอยู่แล้ว นะฮะอ่ะหายใจก่อนนะครับรอบต่อไปผมเอาสิบห้าครั้งเลย
จริงๆคุณแม่ทำได้นะครับขาตรงก็ทำได้ นะครับแต่ว่าพลังงานเริ่มหมดละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนี่ยดูรอบนี้นะครับทำขาตรงได้ประมาณแปดครั้ง นะครับเห็นไหมขึ้นสุด ลงขนานกระบอกแล้วก็เตะขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าเห็นไหมฮะอันนี้ก็ผมถ่ายให้ดู ว่าขางอก็ทำได้ขาตรงก็ทำได้แต่อาจจะขาขาตรงทำได้ไม่นานนิดนึง นะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อขายังไม่ค่อยแข็งแรงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับนี่พามา cardio นะครับปั่นจักรยานเพื่อลดแรงกระแทก นะครับ สิบถึงสิบห้า นาที นะครับรอบขาห้าสิบนะครับลองดูนี่คือบรรยากาศการสอนคร่าวๆนะครับเล่นทั้งช่วงบนและช่วงล่างหลักๆครึ่งชั่วโมงที่หลังที่เหลือเนี่ยผมจะเล่น lower body นะครับทั้งต้นขาด้านหลัง hamstring นะครับแล้วก็ต้นขาด้านหน้านะครับ quad biceps เล่นทุกส่วนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่แข็งแรงขึ้นแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายบรรยากาศโดยรวมมาให้ดูนะครับจะได้เป็นแรงบันดาลใจนะสำหรับใครที่ หกสิบ ขึ้นนะครับไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายยังไงท้อไปหมดเลยนะครับเริ่มตอนนี้จะทันไหม ตอบเลยว่าเริ่มตอนไหนก็ทัน นะครับสู้ๆนะครับ